สวัสดีครับผมนะครับขอต้อนรับเข้าสู่การรีวิวอวตารจากกระผมวินซี่เหมือนเดิมนะครับและนี่เป็นหนึ่งในหกเซตนะที่นำเข้ามานะฮะ ล่าสุดนั่นเองนะครับ ก็เป็นอวตารของเพอร์นะครับซึ่งกัดสะสมครบหกตัวปุ๊บก็จะมีเอฟเฟกต์วิญญาณมังกรครับลายล้อมรอบอยู่แบบนี้ นะครับมาดูกันดีกว่านะว่า skill เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับสวยสดงดงามแค่ไหน ตอนแรกก็จะมีแต่ผู้ชายนะนี่เริ่มมีผู้หญิงแล้วนี่เป็นเด็กด้วยครับก่อนหน้านี้นี่เป็นหญิงสาว
东吴必胜！斩尽杀绝可不是我的风格。
นี่เราเอาตัวทดลองเรามาออกมาก่อน skill แรกปึ้ง
让
ยิงบุ๋มอ๋อสวยอยู่สวยอยู่ นะครับ skill สองนี่เนี่ยเนี่ยเล่นท่ายาก
让东吴必胜！
เหมือนเป็นพัดนะอ่า พัดพาพัดพาลมพัด skill สามครับ อ๋อตัวนู้นใช้สินี่ตัวนี้ใช้สิ
穷寇莫追。
อืม
路走多了真累人。
ประมาณนี้นะฮะ skill สามเนี่ย refresh ให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ ปึ้ง เนี่ย เพิ่มเลือดไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ ส่วน ulti ปึ้งเนี่ย
想比我 Xiao Qiao 吧，
อ๋อ สวยสวยสวยอยู่สวยอยู่
兵不厌诈。
ปึ้ง
想比我 Xiao Qiao 吧，
เนี่ยหลีกระเด้งกระเด้งกระเด้งพวกเราจะเก่งจะเก่ง
斩尽杀绝可不是我的风格。
ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเพอ อ่ะมาดูตอนตายครับ
你叫我吗？
เป็นยังไง พึ่งอ้าว ม้วนตัวลงไปกอง แล้วก็หายไป สังเกตนะเวลาตายเนี่ยมังกร
东吴必胜！
วิญญาณมังกรจะบินกลับฐานตัวเอง นะครับโอชา แต่นี่หายไปเลย ฮะ พอเราสังเกต ก็ไม่เป็นที่อย่างที่เราบอกนะครับ ก็นั่นแหละครับผมนะ ก็มาออกมาให้ดูก่อนนะครับส่วนเซิร์ฟจริงเข้าเนี่ยก็ไป จับจองเป็นเจ้าของได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ